รักแร้ดียังไงรีวิว
เต่าไม่เปียก เต่าไม่ดำเต่าไม่เหม็น แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวใหม่จักแร้ผมขาวจริงนะแล้วมันก็ไม่ติดขนจักแร้ด้วย
เหลือไม่เยอะนะจ๊ะ
ทาให้ดูอีกรอบหนึ่ง
มันหมดอยู่แล้วอะจักแร้ไม่ต้องขายเยอะหรอก
ไม่ เราต้องขายบิวพี่จะฝึกให้บิวเก่ง เริ่มบิวเก่งอยู่แล้วแต่บิวต้องเก่งกว่านี้
แต่จักแร้ผมขาวจริงคนดูผมไม่โม้หรอก
โชว์ให้เห็นขนดิว่าเรามีขนก็ทาได้
เนี่ยมีขนจักแร้มันก็ทาได้เนี่ยเห็นป่ะ
เอออะ
นี่ขนาด
ผู้ชายก็ทาได้ที่มี
เขาอยาก
ใช่คือ
ขนเต่านะไว
ได้ลิปสติกเขาจะขายไงให้วะพี่จุ๊บพี่เก่ง
ผมใช้
ฮะ
ประจำอ่ะ
ขายเดี่ยวสิ
อุ้ยใช้เยอะไปเปลือง
อะไรนะ อะไรนะ
ลิปสติก
เนี่ยอันนี้นะนี่คืออันนี้คือเนี่ยเทประมาณนี้ใช่ป่ะ
ได้
ก็ในเมื่อเราจะขายวันเดียวก็ขายไปเลยนึกออกปะ
อันนี้คือใช้ได้สองข้าง เนี่ย
แล้วคนมันเท่าไหร่นะ
สองข้าง
7อยู่
ถอดเสื้อเลย คืออยากขายดีอะเราต้องอย่างนี้เลย
ไม่คิว
เฮ้ยเดี๋ยว Facebook ฉันปิดกั้นการมองเห็น
คิวแม่งเป็นโรคจิตนะเว้ยเอาจริงป่ะ
ทำไม
โชว์เลยเร็วๆ
ไม่คิวสักมาเพิ่งสักมา
เสียวไหน
เพิ่งลงเส้นมาข้างหลังเจ็บไม่มึงก็เชื่อไปเรื่อยเนาะ
ไหนดูหน่อย
หากหยุดใช้จะกลับมาดำไหมคะรักแร้
ถ้าไม่ดูแลคือเอางี้ดีกว่า
ไม่
ไม่กลับ
คน
หยุดก่อน
มาดำค่ะแต่กลับมาเหม็น
หยุดก่อน
มันไม่มีน้ำหอม
มันน่ะตัวรักแร้เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรเรื่องเหงื่อและกลิ่น นึกออกไหมขาวอ่ะต้องใช้ต่อเนื่องแล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งพี่ไม่ได้ใช้ตัวครีมรักแร้พี่ไปใช้
ใช่